วันนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์ของการทำงาน ที่ใช้เป็นหลัก มีหลายคนเคยถามไว้แล้วผมก็ไม่ได้มาตอบ คอมพิวเตอร์ มันต้องมีสองจอเพราะอะไร จอหนึ่งเอาไว้ดูสาวเกาหลีอ่ะไม่ใช่นะ จอหนึ่งเนี่ยเอาไว้เปิด reference หรือดู tutorial อีกจอหนึ่งเอาไว้ทำงานนะ ลงตัวมาก แล้วก็หน้าต่างของมายาครับ บางครั้งอะเวลาเราใช้ บนจอเดียว ถึงแม้ว่าจอเราจะใหญ่นะ บางทีบางทีเราจะรู้สึกว่า เราอยากจะเปิด Hypershade เราอยากจะเปิด Render View เราอยากจะเปิด Animation ตอนที่เรา Animate อะ แล้วจอเดียวมันเล็กไป หลายครั้งผม comp ด้วย Nuke ผมจะชอบเอาจอมาตั้งเป็นแนวตั้งอันหนึ่ง คือจอหลาย ๆ รุ่นอะ ถ้าลองไปหานะในตลาดอะมันจะสามารถบิดได้ จอธรรมดามันเป็นอย่างนี้ เราบิดแบบนี้ พอบิดขึ้นมาเป็นแนวตั้งปั๊บดูสาวเกาหลีแบบ โฟร์ เค อ่ะไม่ใช่นะ เปิดพวก node base เนี่ยเป็นเป็น node view เลย เปิดเปิด Nuke อย่างเงี้ยเป็นเป็น node base เป็น Nuke เลย เปิดเป็นจอใหญ่นะ มันจะง่าย เจ้านายเดินผ่านหรือว่าเวลาเพื่อนร่วมงานที่เขาจะมาตรวจงานเราเดินผ่าน ให้เราเปิดอะไรก็ได้ที่มันแบบมีเทคเยอะๆ มีโค้ดเยอะๆแล้วมันจะดูเท่ เมาส์คีย์บอร์ดยังไงก็ได้ แต่ว่ามันจะมีลูกเล่นคือ ควรที่จะเป็นคีย์บอร์ดใหญ่นะคีย์บอร์ดใหญ่ คีย์บอร์ดใหญ่หมายความว่าไงก็คือ มีแป้นตัวเลข มีแป้นพวก insert delete อะไรเงี้ยแยกออกมานะ เพราะว่าเวลาเราทำพวกมายาพวก Nuke Houdini อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการใช้ปุ่มพวกนี้ด้วย ถ้ามันเป็นคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดจิ๋วอะ มันจะไม่ครบ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือแนะนำ แนะนำ อย่างตรงไปตรงมา ยังไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วรู้สึกประทับใจหรือเชื่อใจได้เท่ากับยี่ห้อ Wacom ยี่ห้อ Wacom นี่คือเป็น Industry Standard <laughs> เป็น Industry Standard อืมนะ ถ้าทำงานผมว่าอาจจะไปใช้เป็นไซส์กลาง ก็ราคาประมาณสัก หมื่นห้าพัน อ่าอย่างของผมผมก็ใช้ไซส์กลาง แต่ว่า Wacom Tablet ตัวแรกของผมเนี่ยคือไซส์จิ๋วนะประมาณ สี่พัน บาท ตอนนั้นผมยัง เรียนมหาลัยอยู่เลย อันเล็กๆ แบบนี้ ตัวใหญ่มันจะมีตัว scroll ที่อยู่ทางด้านซ้าย มีปุ่มให้เราเซตได้ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราใช้ทำมายา เราใช้ Paint Texture เราเราเราอาจจะไม่ได้ใช้ Paint เหมือนสาย Paint ที่เขาจะใช้เยอะ ของเราเนี่ยโดยมากมือนึงเนี่ยเราจะไป กด Alternate กับ Shift แล้วเราใช้เมาส์ปากกาเขียน ถ้าคนที่เคยใช้มาแล้วอ่ะตัวเมาส์ปากกาเนี่ยมันจะไม่มีวันหวนกลับ ไปใช้เมาส์ เพราะว่า จับแล้วมันมันไม่ปวดมือ คือปัญหาของคนทำงานคือมือเนี้ย หลายคนน่าจะมีปัญหานิ้วล็อก แล้วก็จะปวด ปวดนี่มีหลายหลายอย่างมากเลยฮะ ปวดข้อมือ ปวดนิ้วก้อย ปวดนิ้วโป้ง มันจะปวด แต่ อาการปวดถ้าท่านเป็นนะ ผมบอกเลยถ้าท่านเป็นนะ อย่ารอถึงวันที่ต้องไปรักษานะฮะ ท่านหมดเป็นแสนนะ ท่าน เอาเงินกำเงินไปประมาณหมื่นหมื่นห้าเนี่ย ท่านไปซื้อ Wacom ซะ Wacom Intuos เรียกว่ามันจะไม่ปวดอีกเลยอะ พอเราจับเป็นปากกา เอาเลยคุณจะนั่งทำงานทั้งวัน ไม่ปวดครับ ไม่ปวดเลย มีปัญหากับความถนัดในการใช้ไหม เวลาเราทำมายาหรือปั้นโมเดลหรือหรืออะไรแบบเนี้ย animate ก็แล้วแต่เนี่ย ไม่มีไม่มีปัญหาเลย ใช้สะดวกและเร็วกว่าเมาส์นะฮะ จะมีบางอย่างที่เราจะต้องเข้าไป set up ให้มันไม่ใช้ pen pressure อ่าจะมีแค่บางอย่างที่เราต้องเข้าไปเซตในมายา แต่ รวมๆอย่างอื่นอะ เมาส์ปากกาคือ เป็น เป็น item ที่ที่คุ้มค่าในการลงทุนชิ้นหนึ่ง เพราะว่า มัน save มือของท่าน มัน save ข้อมือของท่าน ซึ่งซึ่งร่างกายของท่านคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ควรจะไปแลกกับอะไรทั้งสิ้น งานเงินอะไรก็ไม่ควรแลกนะ ไอ้นี่คือสิ่งที่ต้องซื้อ ต้องซื้อ ถ้าท่านจะทำจริงจังท่านต้องซื้อนะ เราเราเราไม่ได้มีสปอนเซอร์เป็น Wacom นะ แต่ว่า ท่านต้องซื้อครับ เพราะว่ามัน save สุขภาพของท่านอย่างดีนะ ส่วนเมาส์เนี่ยมันจะมีเมาส์ที่เรียกว่า ergonomic คือเมาส์ รูปทรงมันจะเป็น เดี๋ยวผมหารูปมาให้นะ รูปทรงมันจะเป็นแบบเนี้ยจับเงี้ย แทนที่เราจะอย่างนี้นะฮะ เราจับอย่างนี้แทน ผมเห็นเพื่อนผมซื้อมาใช้นะ ซื้อมาอย่างดีเลย ใช้ไปประมาณ สองสาม วัน <laughs> ไม่ถนัด <laughs> นะฮะ แล้วผมก็เคยเห็น เพื่อนๆหลายคนใช้เมาส์ที่ที่มันจะมีเป็นลูกกลิ้งใหญ่ๆ แล้วก็ใช้กันหมุนๆ เออเห็นใช้กันอยู่หลายคนนะ ผมไม่เคยใช้ ผมผมไม่ทราบว่ามันดีหรือไม่ดี ดังนั้นเราจะมีจอสองจอ ขอเน้นให้จอสามารถที่จะ rotate ได้ คีย์บอร์ดแบบอันใหญ่ อาร์ จี บี หรือไม่ แล้วแต่ท่าน ท่านชอบ Discotheque ก็ อาร์ จี บี ไปเลย ผมก็ อาร์ จี บี แต่ผมปิดตลอดนะ เพราะแสบตา เมาส์ธรรมดาก็ได้ แต่แนะนำให้ดีๆ ซื้อเมาส์ให้ดีหน่อย สมัยก่อนเนี่ยผมใช้เมาส์ Logitech รุ่นถูกสุดประมาณเดี๋ยวนี้น่าจะมีประมาณร้อย ร้อยห้าสิบอะไรอย่างนั้นนะเมาส์เมาส์มีสายธรรมดา ผมมีไอ้เมาส์นั่นอะตอนทำออฟฟิศนะ ผมใช้ไอ้เมาส์นั้นหมดเลย ผมมีไม่ต่ำกว่า สามสิบ อันอะ มันพังเป็นเป็นงานหลักของมันเลยอะมันพังตลอดเลยอะพอตอนเนี้ยเปลี่ยนมาใช้เมาส์ที่ดีขึ้นมาหน่อยเนี่ย สักปีหนึ่งก็พังก็ต้องซื้อใหม่ แต่ Wacom นี่คือโคตรทน แล้วก็เฮ้ยอย่าพังนะ Wacom <laughs> อยู่กันนานๆอย่าพังขี้เกียจซื้อใหม่แพงนะ หมื่นห้าก็ก็ไม่ได้ถูกแต่โคตรดีนะ ถ้าใครทำคอนเทนต์แบบผม หรือท่านอยากจะทำคอนเทนต์เพื่อช่วยโปรโมทในงานที่ท่านทำนะ ผมแนะนำว่าในวันนี้ควรควรฝึกทำนะฮะ อย่างน้อยเราปั้นงาน Capture Screen ไว้ อย่างเงี้ยแล้วเอาไปทำช่อง YouTube ก็ได้นะ เป็นการสร้าง awareness ให้ตัวเองอีกทางหนึ่งด้วยนะ ใครนึกอะไรไม่ออกก็ทำสิ่งตัวเองชอบ Capture ไว้แล้วก็ลง YouTube ก็ได้นะ ผมจะมีไมค์ติดเครื่องอยู่เป็นไมค์ที่ใช้คือ Blue Yeti นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะแล้วขอแนะนำร้านด้วยร้านร้านที่ดีคือ ProPlugin นะ มีปัญหาอะไรผมผมไปที่ร้านนี้ผมประทับใจทุกครั้งเลย ProPlugin นี่คือตัวจริงครับซาวอ่าถ้าใครตัดต่อใครทำใครชอบเรื่องเสียง คุณก็ซื้อลำโพงที่มันดีหน่อย มีหลากหลายครับ ไม่ใช่ primary ส่วนสำคัญน่าจะเป็นคอมมากกว่า คอมทุกวันนี้เหรอ มันแรงจนมันใช้ทำงานได้กันแทบหมดแล้วอะถ้าเราจะเอาเรียกว่าเป็น workstation จริง ๆ เลยนะ เอา workstation เอา peak ๆเลยนะ คุณใส่การ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์อะเป็น overall แบบอเนกประสงค์ overall ใช้ทำงานได้ชิวๆ และเพื่อนๆผมที่ทำงานกันจริงจัง หรือว่าฮอลลีวูดเนี่ยเขาก็ใส่เนี่ย สามศูนย์เก้าศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti อะไรประมาณนี้เอาอยู่สบายนะแล้วก็ ซี พี ยู Intel นะครับ บางคนก็ใช้ Threadripper นะแต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้ Intel ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมว่ามันก็มันก็ดีผมก็ใช้ Intel ตรงนี้แล้วแต่เลยท่านใช้อะไรก็ได้ แรมนะวันนี้ถ้าคนทำงานท่านอัด หกสิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปเลยนะเมนบอร์ดขอดีหน่อย เพราะเราทำงานนี่เนาะเบ็ดเสร็จราคารวมคอมเนี่ย ตัว Workstation ที่เราจัดเพื่อเพื่อใช้ทำงานยาวๆนะ ผมผมของบจัดคอมเนี่ยห้าหมื่นเป็นอย่างน้อย ท่านอาจจะไม่ได้ได้ถึง สามศูนย์เก้าศูนย์ นะ แต่แต่ท่านหาเล็งว่าวันนี้ขอแรมอัดอัดแรมเป็น ซี พี ยู ดีๆ ขอการ์ดจอให้ดีสุดเท่าที่จะงบไปได้ แล้วถ้าท่านเป็นคนที่ทำงานจริงจัง โดยมาก Workstation ของท่านเนี่ย มักจะใส่การ์ดจอได้ สอง ใบ ถ้า สามศูนย์เก้าศูนย์ มือ สอง มาก็ไม่เกิน สามหมื่น ต่อใบ สอง ตัวก็ หกหมื่น คอม overall อีก รวมเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะมีแสนหนึ่งหรือว่าเกือบแสน เราเห็นมันราคาเริ่มสูงแล้วนะแสนนะ แต่ว่าแต่ว่าท่านจะได้เครื่องในสเปคที่เป็นเป็นมืออาชีพ เรามาพูดถึงคำว่ามืออาชีพนะ มืออาชีพคือคนที่มีค่าตัวที่ทำงานแล้วได้เงินชั่วโมงละ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ เหรียญ นั่นคือนิยามของคำว่ามืออาชีพ นั่นแปลว่าคนคนนั้นอาจจะทำจ็อบหนึ่งเสร็จในเวลาแค่ หนึ่ง หรือ สอง วัน แล้วอาจจะได้เงิน ห้าหมื่น ก็ได้ นั่นคือมืออาชีพ ถ้าเกิดเราตั้งเป้าว่าเราจะทำงานจริงจัง สมมุติว่าเราเรามีงานทำอยู่แล้วนะ เรามีงานทำอยู่แล้ว เราเริ่มรับจ็อบแล้ว เราทำงานประจำด้วยเรารับจ็อบด้วยท่านน่ะกำลังเข้าสู่เส้นทางของความเป็นมืออาชีพแล้ว การใช้สเปคคอมที่เอาอยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยท่าน นะ แต่ถ้าเกิดเราเรียนอยู่นะฮะจัดคอมให้ให้ใช้ได้ไปเลยนะผมว่าสเปคประมาณสัก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ถามว่าเอ้ยถ้าไปเทียบเอา Quadro เอา Quadro ดีไหมด้วย tool ในวันนี้เนี่ยแล้วด้วยลูกเล่นของการ render พวก จี พี ยู render CUDA Core โปรแกรม Composite ที่ใช้ CUDA Core อะไรพวกเนี้ย มันทำมาสอดคล้องกับทางพวก อาร์ ที เอ็กซ์ นะแน่นอนว่า ตัว Quadro เนี่ยมันเป็นระดับ Professional ที่มันมีความเสถียรที่มากกว่าแต่ถ้าเราจะมาดีเบตเถียงกันไปเถียงกันมาผมว่าไม่มีประโยชน์หรอกเอาเป็นว่าผมเคยใช้ Quadro ตัวใหญ่มาแล้วในการทำงานมันดีจริงแต่ว่าราคามันสูงนะผมไม่สามารถซื้อเองมาใช้ที่บ้านได้แต่ผมเคยใช้ตอนที่ผมทำอยู่อยู่ Post House เนี่ย Post Effect House เนี่ยผมใช้และที่ทำงานให้ทุกคนใช้ด้วยนะการ์ดจอแบบแบบ High End มันดีจริง เราใช้แล้วลื่นจริงเราชอบจริงแต่ว่าพอเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเรามีการใช้โปรแกรมที่หลากหลายกว่าและหลายครั้งเราไม่ได้ handle scene ที่แบบใหญ่หรือว่ามาจากคนอื่นหลายครั้งเราเรา handle scene เล็ก แต่บางครั้งเราต้องซิมบางครั้งเราต้อง render โดยการใช้ จี พี ยู เข้ามาช่วยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการทำงานที่อเนกประสงค์แล้วเราซัดมันอยู่คนเดียวอะเราใช้ สามศูนย์เก้าศูนย์น่ะหรือ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มกว่านะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะแล้วทุกครั้งที่เราพูดถึงแบบว่าคอมเราใช้อะไรนู่นนี่อย่างเงี้ยจะได้รับความสนใจอ่ะแล้วก็จะมีหลายคนมาบอกว่าเอ้ยอันนี้มันเก่าแล้วนะจานอันนี้มันเทียบอย่างนั้นไม่ได้อย่างเงี้ยท่านไปลองอ่านคอมเมนต์จากจากผู้ที่ที่ให้คำแนะนำเรากันประกอบกันเพราะว่าผมไม่ไม่ใช่สายที่ตามสเปค ผมจะ ทดลองใช้เสร็จแล้วเวลาผมต้องการจะเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยผมก็มาดูไปช่วงๆไปผมไม่ได้รู้สเปคแบบลึกมากแต่ว่า ผมสามารถทำงานออกมาได้โดยที่ไม่มีปัญหาแล้วก็ผมน่าจะสามารถใช้อุปกรณ์นะให้มันรันได้เต็มที่เท่าที่ประสิทธิภาพมันมีได้นะด้วยด้วยซอฟต์แวร์ที่เราใช้ นะฮะดังนั้นอันนี้เป็นเพียง guideline เป็นคำแนะนำว่าเฮ้ยผมใช้อุปกรณ์แบบนี้ในการทำงานการ์ดจอของผมเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นตัวเก่าอยู่เลยการ์ดจอที่ผมใช้เก่ามากแล้วนะฮะถ้าบอกไปหลายคนต้องตกใจเพราะมันคือ เก้าแปดศูนย์ แต่ผมก็ยังทำงานทุกอย่างได้เหมือนเดิมจะมีโปรแกรมใหม่ๆในวันนี้ที่อาจจะใช้ไม่ได้เช่น ดี ห้า Render เนี่ยจะใช้ไม่ได้ละ แล้วก็จะมี อีกสัก สองสาม โปรแกรมที่เป็น Renderer ที่ใช้ จี พี ยู base ตัวใหม่ๆอ่ะบางทีมันจะไม่อนุญาตให้ใช้ถ้าเกิด run Unreal ห้า ภายใต้แสงแบบจัดเต็มก็ ก็มีไปเหมือนกัน <laughs> เอาไม่อยู่แล้วก็ผมจะใช้เว็บแคมนะเว็บแคมเนี่ยเอาไว้ใช้ในการทำ ประชุมนะหรือว่าใช้ในการทำ อัดวิดีโอ tutorial แล้วแน่นอนเราต้องมีเครื่องสำรองไฟ นะสำคัญที่สุดแล้วเครื่องสำรองไฟเพื่อ save คอมเราฮาร์ดดิสก์จะมีเยอะนิดนึง แล้วผมก็มีคอมพิวเตอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์อีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าผมจะมีโปรแกรมลิขสิทธิ์ที่ว่ามันเป็น floating license อยู่หลายตัว ก็คือเปิดเปิดที่เซิร์ฟเวอร์แล้วไปเปิดที่เครื่องลูกเครื่องไหนก็ได้นะตอนนี้ปริมาณคอมเราแบบขายออกไปแล้วหลายเครื่องนะฮะตอนนี้เหลือเท่าที่ใช้ เครื่องคอมที่ใช้ช่วย render ก็มีอยู่ประมาณสัก สาม เครื่องนะมีไม่ได้เยอะละ ถ้ามีอะไรเร่งด่วนก็จะใช้ render farm ในการ render บนคลาวด์นะฮะ หลักๆใช้เครื่องเดียว สอง จอ แล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างพื้นฐานทั่วไป แรม สามสิบสอง กิก ถ้าเกิดมีการอัปเกรดนะ ผมจะอัปอัปเกรดคอมเป็นอะไร ผมจะเอา Intel ที่แรงสุดนะแต่แต่ว่าถ้าแรงสุดมันเป็นแสนผมไม่เอานะ ผมให้budget ไว้ประมาณสัก สามหมื่นอ่า Intel ราคา ซี พี ยู ประมาณ สามหมื่น แรมนะถ้าผมอัปเกรดนะ ผมจะเอา หกสิบสี่ กิกนะแล้วก็ตัวการ์ดจอถ้าจะอัปเกรดนะ จะเอาถ้าไม่ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti สอง ตัวก็เอา สามศูนย์เก้าศูนย์ สอง ตัวนะอันนี้คือสเปคเป้าหมายที่ถ้าอัปเกรดจะเอาสเปคนั้นนะเพราะว่าเราทำงาน ถ้าเรามีคอมที่เชื่อถือได้แล้วสเปคแรงขนาดนั้นอ่ะเราจะทำงานง่ายมาก จากปกติเราทำเร็วอยู่แล้วมันจะโคตรเร็ว <laughs> มันจะโคตรเร็วกว่าเดิม ทุกๆวันเราจะมีผลผลิตออกมาได้ สร้างอะไรสักอย่างออกมาขายหาเงินได้ หรือว่าถ้าเรารับงานจากลูกค้าเนี่ยเราจะได้เวลาคืนมาเยอะมาก เพราะว่าเราเรามีอุปกรณ์ที่ที่มันดีนะอุปกรณ์ที่มันดีเนี่ยผมเรียนรู้มาตอนที่ทำบริษัทที่เป็น Post Effect House นะครับเขาจะจัดคอมทุกคนเนี่ยเครื่องละรู้สึกจะประมาณ สามแสนแสนได้เป็น Dell Workstation เขาให้อุปกรณ์ที่ดีที่สุด เพื่อให้ artist ทุกคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยไร้ข้ออ้างละคือคุณมีอุปกรณ์ที่ดีที่สุดแล้ว ดังนั้นคุณทำงานให้ดีที่สุดทีครับ <laughs> นะฮะแล้วเราก็ปั่นงานกัน เราทำงานที่ดีที่สุดไปหลายงานมากนะงาน job job หนึ่งก็ประมาณ Civic คันหนึ่งขึ้นไปถึง Camry ขึ้นไปถึงอาจจะเป็นแบบเบนซ์สักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนั่นนั่นคือราคางานในช่วงที่แบบเราทำตอนที่อยู่ใน Effect House ที่นั่นนะครับ มันสอดคล้องกัน เมื่ออุปกรณ์มันถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง มัน make sense ที่ใช้อุปกรณ์แบบนั้น คนที่ทำงานในสายเกรดสีเนี่ย ผมจะบอกว่าอุปกรณ์เขาว่าโหดกว่า CG เยอะมาก เซตห้องทีหนึ่งใช้เงินเป็นล้าน สามสี่ ล้าน เซตเซตอุปกรณ์ เซตห้องจอ เซตเครื่องตัดต่อ real time online editing อะไรเงี้ยมันมันโหดกว่านี้เยอะมากนะ แต่มันก็มีวัตถุประสงค์ของมัน อุปกรณ์แพงเพื่อทำงานแพง make sense ได้กำไรนะ อุปกรณ์ดีเพื่อให้artist คนนี้ซึ่งซึ่งเขาแบบเป็นระดับโลกเงินเดือนเขาเป็นล้านน่ะให้เขาได้ใช้มาเกรดหนังเรื่องนี้ make sense นะ อะไรอย่างนั้นนะเราไปเห็นมืออาชีพเขาใช้ในอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในการสร้างงานที่ดีที่สุด เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งนั้นนะทั้งหมดอะเรียกว่ามืออาชีพ มืออาชีพเป็นแบบนั้นนั่นเอง แล้วมืออาชีพก็ได้ค่าตอบแทนที่ make sense และบริษัทก็ได้กำไรที่ make sense ด้วยอ่ะวันนี้ประมาณนี้นี่คือเรื่องของสเปค